อากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศตอนเช้าๆของบ้านดอยปูไข่นะครับ อากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศดีมากเลย นะครับ เมื่อวานก็หมอกเยอะ นะครับ เมื่อวานก็หมอกเยอะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ สิบกว่าองศา นะครับ ตื่นมาเช้าๆนะครับ เรามาสูดอากาศดีๆนะครับ ใครมาเที่ยวต่างจังหวัดแล้วตื่นสายถือว่า เสียเสียเสียเปรียบนะครับ เสียหายด้วยนะครับ มาต่างจังหวัดต้องตื่นแต่เช้านะครับ มาดู นะครับ มาดูมา ซึมซับบรรยากาศนะครับ ถ้าเราอยู่กรุงเทพอากาศจะไม่ดีอย่างนี้นะครับ นะครับคิดว่าจะมารีสอร์ทนี้หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลามาเลยนะครับ ส่วนมากจะไปเชียงใหม่ แต่ตอนนี้มาเชียงรายนะครับ เชียงรายเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่มานะครับ เจ้าของรีสอร์ทใจดีนะครับ ดูแลลูกค้าดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสดี นะครับ รีสอร์ทก็ ก็สวยเห็นไหมครับ สวยมี ห้องหนึ่งนะครับ ห้องห้องนอนของเรามันจะมีในส่วนของ ที่นั่งเล่นต่างหากด้วย มีระเบียงด้านข้างต่างหากด้วยนะครับ มีสระว่ายน้ำนะครับ ที่ส่วนกลางเขาเยอะ นะครับ อันนี้ที่ส่วนกลางเขาเยอะ ที่ส่วนกลางเขาจะเยอะ จะเยอะนะครับ จะเยอะ ที่นี่ที่พักห้องไม่เยอะนะครับ แต่ว่าห้องแต่ละห้องนี่เป็นห้องที่ใหญ่ เราลองมาเดินนะครับ ดูบรรยากาศ ของรีสอร์ทนะครับ บ้านปูไข่นะครับ เขาจัดสถานที่สวยนะครับ อันนี้ห้องของเรา เป็นระเบียงห้องของเรา นะครับระเบียงห้องเรา แล้วอยู่ บนเขานะครับ บนเขา นะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ได้ยินเสียงน้ำไหม เราลองมาฟังเสียงน้ำ นะครับ เสียงน้ำที่น้ำที่ไหลมาจากเขา นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ สัก อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ท้องฟ้าจะสวยกว่านี้นะครับ หมอกก็จะขึ้นสวยกว่านี้ นะครับ ที่นี่มาหน้าฝนก็ดีนะครับ หน้าฝนก็ได้ หน้าหนาวก็ดี มาได้ทุกเวลาเลย นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นหน้าฝนนี่หมอกเขาจะหนากว่านี้ ตกปุ๊บหมอกก็จะหนาขึ้นเลย เนาะที่นี่ค่อนข้างจะชอบอย่างคือว่าที่ส่วนกลางเขาเยอะ เวลาเดินไปไหนเราก็สามารถเดินเล่นได้หมดเลยนะครับ แต่รีสอร์ทไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเที่ยวที่เราเหมือนเราเหมือนนอนอยู่บ้านตัวเองนะครับ เจ้าของเขาใจดี ดูอบอุ่นดีนะครับ เรามาดูนะครับ แสงแรกของเช้านี้นะครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นละ อากาศเย็นมากเลยนะครับ เย็นมาก ใครมีโอกาสนะครับ ให้มาเที่ยวเชียงรายบ้างนะครับ เพราะเชียงรายเป็นเมืองสงบ เป็นเมืองวัฒนธรรม มีวัดเยอะมากนะครับ เมื่อวานไปวัดมา หลายวัดเลยนะครับ วัดร่องขุ่น วัดห้วยปลากั้งนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆวัดเลยเมื่อวานไปหลายวัด วันนี้ตอนเช้านะครับ ก็จะไป ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะไปในส่วนของสมเด็จย่าครับ แม่ฟ้าหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับ แม่ฟ้าหลวง แล้วก็จะไป เอ่อ ดอยหลายๆที่ครับ มันมีหลายที่นะครับ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อ๋อ เราไปผาฮีครับ ผาฮี ตอนนี้ใครมาเชียงรายแล้วนะครับ ไม่ได้ไปผาฮีเนี่ยถือว่าพลาดนะครับ ผมว่ามาไม่ถึงนะครับ ปัจจุบันนี้ผาฮีนี่คน คนชอบครับ คนชอบมากเลย คนก็จะชอบ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาดูในโซเชียลต่างๆเนี่ย ผาฮีมาแรงมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยที่เคยมาเนี่ย เราก็จะเป็นลักษณะของที่เราไปก็คือพวกภูชี้ฟ้า ผาตั้งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตรงแถวแม่สายอะไรเงี้ยครับ ที่เราไปซื้อของชายแดนนะครับ รู้สึกทริปนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ไปซื้อของดิวตี้ฟรี ไม่เสียภาษีนะครับ อากาศดีมากเลย อากาศดีจริงๆ ต้นกล้าพาเที่ยวนะครับ เจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ